Oh my, oh my God.
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับ เริ่มแรก standby นะครับ ด้านขวานะก้าวขาซ้ายขวาสลับกันนะครับปวดหัวจังหวะจะเป็นหนึ่งไขว้หลังสอง สามไขว้หน้าสี่เหวี่ยงแขนนะครับ จากนั้นสลับแขนกันครับผมปวดหัวซ้ายห้าไขว้หลังหก เจ็ดและออกแปดมือขวาจะเท้าเอวนะครับ จากนั้นครับผมย่ำขาซ้ายสะโพกไปขวาหลังครับช้าหนึ่ง สองและย่ำขวาเร็วสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหมุนสะโพกนะครับ จากนั้นครับผมให้ก้าวไปขาขวานะครับปวดหัวซ้ายหนึ่งไขว้หลังเหมือนเดิมสอง สามไขว้หน้าสี่สลับครับผมเท้าเอวห้าไขว้หก เจ็ดและออกแปดนะครับ จากนั้นครับผมลงน้ำหนักขวาซ้ายสลับกันศอก หนึ่ง สอง สาม สี่และโทห้า หกและเตะครับเจ็ดโดดแปด โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้าง เตรียมพร้อมครับ stand by ห้า หก เจ็ด เก้าซ้ายปวดหนึ่งหลังสอง สามหน้าสี่สลับห้า หก เจ็ดออกแปดย่ำซ้ายขวา ห้า หก เจ็ดสลับเก้าขวาสอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปดศอกหนึ่ง สอง สาม สี่โทห้าและเตะเจ็ด แปด โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคครับผม เตรียมพร้อมครับ standby ห้า หก เจ็ด เก้าซ้ายไปหนึ่งหลังสอง สามหน้าสี่สลับห้า หก เจ็ดออกแปดย่ำซ้ายหนึ่ง สองขวาเร็วสาม สี่ ห้า หก เจ็ดสลับเก้าขวาครับหนึ่งหลังสอง สามหน้าสี่สลับห้า หก เจ็ด แปดขวาหนึ่งซ้ายสอง สาม สี่โทห้าและเตะ เจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Oh my god เซต B นะครับผมต้องบอกเลยว่ายากกว่าเซต A มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าหมุนหัวนะครับแล้วก็ก้าวขานะครับที่จะต้องก้าวหน้าก้าวหลังกลัวขาพันกันมากเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นนะ ก็สามารถฝึกได้เลยนะครับ แต่ระวังขาพันด้วยนะครับ อาจจะล้มได้นะยังไงก็ค่อยๆฝึกนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะให้ผมสอนเต้นเพลงอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบา ย เฮ้ กลัวขาพันจังเลย